ป้าเป็นอะไรเปล่าครับ
ช่วยข้าด้วยเถิด
ค่อยๆลุกไป จะให้ข้าช่วยอะไร
ขอพลังให้ข้าเถิด
โอ้ ว้าว ท่านพ่อว่า แม่บัว จะกลับมาได้อย่างปลอดภัยไหมขอรับ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ตัวข้าในอดีตจะต้องพาแม่บัวกลับมาได้อย่างแน่นอน
แล้วถ้าหากวิญญาณร้ายตามมาทำร้ายแม่บัวถึงที่นี่ จะทำอย่างไร ข้าสู้มันไม่ได้แน่
เรื่องนั้นเจ้าก็ไม่ต้องกังวลเช่นกัน ไม่ว่าท้าวจำปาหรือว่าวิญญาณร้ายตัวใด ก็เข้ามาที่แห่งนี้ไม่ได้ดอก เพราะว่าข้าไล่คาถาป้องกันเอาไว้หมดแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้ท้าวจำปาเองก็สูญเสียพลังไปมากนะ
แต่เจ้าคนเลวพวกนั้นมันมีอยู่เต็มไปหมดแล้วถ้ามันมาดักรอทำร้ายแม่บัวล่ะขอรับ จิตใจที่อำมหิตของคนน่ากลัวกว่าผีร้ายตนไหนๆ
ขอเพียงแม่บัวมาที่นี่ได้ นางก็จะปลอดภัย
จับมันมา เฮ้ยเร็วๆ
ทับทิม ทับทิม
พี่หมู แกจะทำแบบกับพวกเราแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณภควัต คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยคุณจัดการอีบัวได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวพวกมึงสองคนโดน
นี่ภควัต พี่พึก คุณภควัต
ไปนะ
หุบปาก
ค่อยๆค่ะพี่พึก ทำใจดีๆไว้นะคะ
พี่พึก เฮ้ยทางนี้บัวไปเร็วทับทิมไป
บัวแกหนีไปก่อน
บัว
ทำไงดี
แม่ อีบัวมันหนีไปได้
มันข้ามเวลาไปได้อย่างนั้นเหรอ
มีคนมาช่วยมันไว้อะแม่
ใครใครหน้าไหนมาช่วยมัน
ระวัง
โอ้ย ออกจัน
ทำไมแกถึงจัดการมันไม่ได้แล้วไหนบอกว่ามันไม่มีวิชาอาคมยังไง
ในห้วงเวลาที่ข้าถูกขังอยู่ในพระอบ มันคงไปเรียนวิชาจนจิตใจแข็งแกร่ง จนมาต่อกรกับข้าได้ ถ้าข้ามีพลังมากกว่านี้ ข้าก็จักชนะมันได้โดยง่าย
ทำงานก็ไม่สำเร็จ ยังจะมาขอเครื่องเซ่นอีก
เยี่ยงนั้นก็จงกักขังข้าไว้เหมือนเดิมเถิด
ตวัด
แม่
หน้า
มานี่ลุกลุกขึ้นไป
ท่านพ่อ ข้าได้ยินเสียงของวิญญาณร้ายตัวนั้นพลังของมันแข็งแกร่งขึ้นแล้ว
เหตุใดท้าวจำปาจึงฟื้นพลังได้เร็วเช่นนี้เล่า
แม่บัวจักเป็นอันตรายเป็นแน่ ท่านพ่อแม่บัวจะกลับมาเมื่อใดข้าเป็นห่วงแม่บัว
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าขนุน
เยี่ยม เยี่ยม แม่ แบบนี้ก็แปลว่า อีผีเนี่ย มันก็มีพลังจัดการกับอีบัวแล้วใช่ไหมแม่
เรียกกูว่าท้าวจำปา
นี่ แกอย่าทำอะไรลูกฉันนะ ถ้าแกทำอะไรลูกฉัน แกอย่าหวังว่าจะได้รับเครื่องเซ่น ไปได้แล้ว
แม่ครับ แล้วแม่ไปรู้จักกับอีผีนี่ได้ไงอะครับ แล้วมันจะไม่แหวงกัดเราใช่ไหมแม่
นี่ตะวัดลูกไม่ต้องกลัว ท้าวจำปา มีศัตรูคนเดียวกันกับเรา ความแค้นที่สั่งสมมาเป็นหลายร้อยปี กับสัจจะที่มันเคยให้ไว้กับแม่ก่อนตาย ว่ามันจะเป็นทาสรับใช้แม่ไปตลอด ถ้าคราวนี้ แม่ช่วยมันแก้แค้นได้ ลูกคิดดูสิ มันก็เทียบเท่ากับว่า เรายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทุกอย่าง มันก็จะเป็นของเรา
ถึงวัดจะไม่รู้ว่าชาติที่แล้วอีบัวมันทำอะไรกับวัดไว้ แต่ชาติเนี้ย มันเกิดมาผิดที่แล้วแม่
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม